สวัสดีจ้า
จ้า ว่าไงจ้า
วันนี้ทำอะไรคะ
ตอนนี้กำลังทอดไข่อยู่นะคะจะทำผัดมาม่าค่ะ
อ่าดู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 แม่ครัวนะคะ อ้าวแม่ครัวยิ้มหน่อยจ้า ใส่ตามตามใจฉันค่ะ ใส่น้อยเสพน้อย
น้ำตาลค่ะเมื่อกี้ไม่ใช่ชูรสค่ะ พูดถึงสกูตเตอร์แบบนี้สามพันหกก็
ไหน อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ชูรสค่ะ
ใส่น้อยเสพน้อยใส่หลายเสพหลาย อ่าผัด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 
อันนี้มันไม่ใช่สาม
อ่าต่อไปก็ใส่ค่ะใส่ใส่ใส่อู้ทำไมทำเยอะจังเลยจ้า
กินหลายคนนะคะ
ทำให้หมดนะจ๊ะ
เราจะใส่ทั้งวุ้นเส้นแล้วก็เส้นมาม่าค่ะ
ทำไมผัดเยอะจังเลยอ่ะ
อืมให้หมดแล้วก็กินให้หมดนะคะ
กินกี่คนนี่สองคนหรือสามคนคะ
สามค่ะ
แค่นี้แหละบ๊ายบาย